สนับสนุนโดย True Gigatech Tech Pro บริการจาก True Gigatech Fiber
การประกาศยกทุกอย่างรวมถึงลิขสิทธิ์เพลงเสกให้น้องลอนดอนคนเดียว
ทัวร์ลงยับนิก คุณาธิปหลังให้สัมภาษณ์กับทางสื่อกระติกเป็นคนน่ารัก
แอร์ ภัณฑิลาโพสต์อัปเดตรีโนเวทบ้านให้พ่อกับแม่อยู่
รางวัลออสการ์ในสาขา Best Animated Feature หรือว่า Animation ยอดเยี่ยมในปีนี้ปูเป้ก็ขอเทใจให้กับเรื่อง Raya and the Last Dragon นะคะ ไม่ใช่อะไรเลย เพราะว่าเราเป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราก็อยากให้แอนิเมชันที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับภูมิภาคของเราเนี่ยได้คว้ารางวัลบ้างนะคะ ในปีนี้ก็ต้องไปลุ้นเหมือนกันว่า Raya นั้นจะคว้ารางวัลได้หรือไม่ เพราะว่าคู่แข่งอีกหนึ่งเรื่องที่น่ากลัวก็คือ Encanto นั่นเองไหนเพลงเขาจะขึ้นอันดับหนึ่งในบิลบอร์ดด้วย ก็ต้องไปลุ้นกันอีกที แต่ส่วนตัวเชียร์รายานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงวันนี้อยู่กับนิวและก็พี่พัฒน์ค่ะ
ครับเหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารกันในเช้าแบบนี้แม่วันนี้นิวมาแบบ ใส่สูทใส่สูทหน่อย
<laughs> ก็เห็นคุณใส่สูทก็เลยต้องใส่บ้าง เดี๋ยวจะหาว่า เออ เราไม่เท่าเทียมกัน
อืมอืมอืมได้ได้มามาวันนี้มีข่าวอะไรมาฝากบ้าง
<laughs> อ่ะข่าวแรกในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีดราม่าสำหรับครอบครัวนี้คือคุณกานต์วิภากร แล้วก็ดราม่าที่เกิดกับลูกชายนะคะ จนถึงขั้นที่ว่าแยกบ้านกันอยู่ ล่าสุดเจ้าตัวออกมาประกาศกร้าวเลยนะคะ บอกว่าลิขสิทธิ์เพลงของคุณเสกตอนนี้เนี่ย จะยกให้กับน้องลอนดอนคนเดียวเลยละค่ะ การประกาศยกทุกอย่างรวมถึงลิขสิทธิ์เพลงคุณเสกให้น้องลอนดอนคนเดียว ดูเหมือนว่าจะยังไม่คลี่คลายนะคะสำหรับเรื่องของคุณกานต์วิภากร ภรรยาคุณเสกโลโซกับดรีม แฟนของเสือ ที่เมื่อวานเนี่ยคุณกานต์เองได้มีการโพสต์แชทไลน์ต่อว่าดรีมและครอบครัวของดรีม และก็มีการเขียนตำหนิลูกชายที่ไม่ปกป้อง ปล่อยให้คนอื่นมาด่าแม่ตัวเอง ล่าสุดวันที่ สิบสี่ มีนาคมค่ะ คุณกานต์ก็ได้โพสต์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีการเขียนระบุบอกว่าจะยกทุกอย่างรวมไปถึงลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดของเสกโลโซให้แก่ลูกสาวคนเล็กอย่างน้องลอนดอนคนเดียวไปเลย คุณกานต์โพสต์นะคะว่านางฟ้าของแม่มีเพียงแค่หนูเพียงคนเดียวเท่านั้น คือพลังและลมหายใจของแม่ หนูเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแม่ ทุกอย่างของพ่อแม่ แม่ให้หนูหมด รวมถึงลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลงของพ่อเพียงคนเดียว รักษาและรู้คุณค่ามัน หนูจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุด ฝันดีนะคะ แม่รักหนูมากนะคะ ลอนดอนลูกรัก นอกจากนี้ยังโพสต์ด้วยนะคะว่าบางทีทำอะไรผิดบ้าง ตามอะไรไม่ทัน เพราะสื่อก็ไปเร็วเกิน ก็ผิดก็พลาดบ้าง อภัยให้กันบ้าง อย่าได้แต่ด่าด่าด่า ถ้าผิดพลาดไปเราก็ขอโทษได้หมดแหละ ขอโทษค่ะ อืม เรื่องนี้เป็นประเด็นยาวเลยนะคะ เราเองก็อยากจะให้ครอบครัวเนี่ยรักกันดี แต่ว่าสุดท้ายแล้ว แต่ละครอบครัวก็มีปัญหาที่ต่างกัน ก็เป็นกำลังใจขอให้ทุกอย่างคลี่คลายกันแล้วกันค่ะ
ครับมาดูอีกที่หนึ่งดราม่ากันนะครับสำหรับคุณนิก คุณาธิปครับก็ได้ไปร่วมงานไว้อาลัยคุณแตงโมแหละแต่ว่าก็ไม่วายนะฮะเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาหลังจากที่มีโอกาสได้ไปพูด ไปบอกสื่อเนี่ยบอกว่าคุณกระติกเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคนน่ารักเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูบทสัมภาษณ์ละกันของคุณนิกว่าเขาพูดอย่างไรเดี๋ยวลองตัดสินกันดูนะครับ เสร็จสิ้นพิธีไว้อาลัยนะครับของแตงโมสามวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางนี้คนรักเก่าคุณนิก คุณาธิปเนี่ยก็ได้เดินทางเข้าร่วมพิธีไว้อาลัยพร้อมกับให้สัมภาษณ์กับทางสื่อก็ได้บอกว่าส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับกระติกกระติกเป็นคนน่ารักผมก็เป็นน้องพี่เขาคนหนึ่งตอนคบกับแตงโมก็สนิทกันอยู่แล้วถ้าที่สัมผัสเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักโมก็รักกระติกด้วยกระติกก็รักโมหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไม่ได้โทรไปถามกระติกเพราะว่าเราให้เกียรติเขาด้วยเขาคงเครียดแหละส่วนตัวก็คิดว่าไม่น่าจะไปปัสสาวะท้ายเรือเพราะว่ามีผู้ชายบนเรือ ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะถ้าโมฟังอยู่อยากให้โมหลับให้สบายพักผ่อนเยอะๆชีวิตของเขาต้องทำงานมาทำมาตั้งนานแล้วเขาก็ทำเพื่อคนอื่นมาโดยตลอดทำเพื่อครอบครัวตลอดให้เขาไปอยู่กับพระเจ้าเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ แน่นอนครับหลังจากที่จบการให้สัมภาษณ์นะครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางคุณาทิพย์นะฮะในเพจของเขาเนี่ยนะครับว่าทัวร์ลงอีกแล้วกระติกเป็นคนน่ารักคือนี่ไม่ได้เข้าข้างกระติกอะไรเลยนะ อืมแต่ว่าพอเรามานั่งฟังบทสัมภาษณ์คำสัมภาษณ์จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกว่าเขาเข้าข้างนะเขาแค่พูดในมุมมองของเขาว่าสิ่งที่เขาเจอมาเนี่ยมันมันเป็นอย่างไรแค่นั้นเองนะครับ
อืม อืม ใช่ คือบางทีแบบว่าการปฏิบัติต่อแต่ละ แต่ละบุคคล แต่ละสถานการณ์ก็แตกต่างกัน เขาอาจจะไม่ได้บอกว่า เป็นคนน่ารักในเหตุการณ์นี้ไง ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืม นะคะ อ่ะ มากันที่เรื่องราวดีๆบ้างนะคะ สำหรับคุณอะตอมสัมพันธภาพ ล่าสุดจะบวชนะคะ ซึ่งมีเจ้าภาพงานบวชสองคนน่ารักมากๆ พี่ก้องปิยะและพี่ท็อปดารณีนุชค่ะ ใกล้ถึงวันอุปสมบทแล้วนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มอะตอมสัมพันธภาพ โดยการบวชครั้งนี้ถือว่าเป็นการบวชครั้งที่สองหลังจากรอดชีวิตจากอุบัติเหตุ พร้อมทั้งครั้งนี้เจ้าตัวก็ยังบวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนิดาด้วย ล่าสุดนะคะ นักแสดงหนุ่มได้แจ้งว่าการบวชของตนในรอบนี้ได้คุณก้องปิยะและคุณท็อปดารณีนุชมาเป็นเจ้าภาพด้วยค่ะ เขาบอกว่าผมแอบดีใจลึกๆที่พี่ก้องปิยะและพี่ท็อปดารณีนุชขอเป็นเจ้าภาพงานบวชให้ผมในครั้งนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆครับ ที่พี่ที่ผมรักและไว้ใจมากที่สุดในชีวิต เสมือนกับญาติสนิทผมท่านหนึ่ง ขอเสนอตัวเป็นเจ้าภาพงานบวชให้ผมในครั้งนี้ ร่วมกับพี่ท็อปดารณีนุชเพื่อนรักของพี่ก้องเขา และพี่ท็อปเป็นพี่อีกท่านหนึ่งที่ผมเคารพครับ จะบอกว่าดวงของผมกับพี่ก้องแกน่าจะผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าผมรู้สึกอุ่นใจในทุกครั้งที่มีพี่ก้องแกอยู่ข้างกายผมครับ และที่สำคัญในชาตินี้แกยังเป็นเจ้าภาพงานที่สำคัญให้กับผมอีกด้วย สุดท้ายนี้ผมขอให้บุญกุศลทั้งหมดที่พี่ก้องปิยะและพี่ท็อปดารณีนุชได้ทำกับผู้อื่น โดยเฉพาะกับตัวกระผม ขอให้มีพี่น้องประชาชนชาวไทย และผู้ที่มาร่วมงานกับพี่ที่รักพี่ทั้งสอง ทุกงานที่ทำซื่อสัตย์ซื่อตรงกับพี่ตลอดไปนะคะพี่ ถ้าตามความเชื่อเนี่ยการทำบุญบวชเป็นบุญที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะคะ บางคนก็บอกว่ามีกรรมรู้สึกชีวิตติดขัดอะไรเงี้ยลองไปทำบุญแบบนี้ดูได้ค่ะ
นะครับมาดูคุณแอร์ ภัณฑิลากันต่อเลยนะครับก็ล่าสุดนี้ได้อัปเดตหน่อยเห็นว่ามีการทำบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับอัปเดตกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะครับที่ก็มากความสามารถและก็รักครอบครัวมากๆเลยสำหรับแอร์ ภัณฑิลาครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมเขียนข้อความผ่านทาง Instagram ส่วนตัวบอกว่ากำลัง renovate บ้านให้คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่อาศัยซึ่งเรียกว่าเป็นลูกสาวที่มีความกตัญญูแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับโดยสาวแอร์เนี่ยระบุข้อความเอาไว้บอกว่ากำลัง renovate บ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะเป็นกำลังใจให้แอร์ด้วยนะจะทำให้นานแล้วพ่อแม่บอกว่าแก่แล้วไม่อยากให้เปลืองตังค์มีแต่ลูกสาวก็แต่งงานไปหมดแล้วใครจะอยู่แต่แอร์เนี่ยตั้งใจว่าบ้านหลังนี้จะเอาไว้ให้ลูกๆพาหลานๆเนี่ยมาหาพ่อกับแม่บ่อยๆค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ขอแค่พ่อกับแม่รักษาสุขภาพให้แข็งแรงก็พอแล้วไม่ขออะไรอีกแล้วปลอบ้านยังอีกยาวไกลไว้จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะงานนี้ดูเองทุก process พร้อมติด แฮชแท็ก รักพ่อกับแม่นะจ๊ะด้านแฟนคลับก็ให้คอมเมนต์นะฮะชื่นชมกันเยอะแยะมากมายเลยครับ นี่นะพูดถึงเรื่องบ้านเนี่ยก็ทำทีก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลำบากวุ่นวายเหมือนกันนะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อืม ใช่ เรียกว่าบ้านเท่ากับบานตลอดจริงๆนะคะ
ใช่
อ่ะ พูดถึงน้องเล็กคนนี้บ้าง อย่างหนุ่มแพทริกนะคะ Into One ซึ่งล่าสุดเนี่ยโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่า Spring แต่ว่าโอ้โหหล่อเหลือเกินนะคะ งานนี้แม่ๆใจเหลวเลยค่ะ ยังคงร้อนแรงรับปีเสืออย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับแพทริกณัฐวัฒน์ ซึ่งก็เป็นสมาชิกชาวไทย แล้วก็น้องเล็กวัย สิบแปด ปีของบอยแบนด์วง Into One ในจีน ล่าสุดนี้เจ้าตัวได้ปล่อยเซตภาพรับฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็มีแคปชั่นสั้นๆว่า Spring แต่ว่าทำเอาเหล่าพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ แล้วก็รวมไปถึงคนที่ซัพพอร์ตทั้งหลาย ใช้คำว่าใจระทวยไปเลยนะคะ กับลุคหล่อใสท่ามกลางธรรมชาติ และแสงแดดของฤดูใบไม้ผลิช่วงต้นปี งานนี้ทำเอาคีย์เวิร์ด Early Spring with Patrick ฮอตครองเทรนด์ Twitter ทั้งในไทยและต่างแดนอย่างร้อนแรงค่ะ สำหรับแพทริกณัฐวัฒน์นั้นยังคงเหลือสัญญาอีกร่วมหนึ่งปีกับสังกัดปัจจุบันในจีนในฐานะหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์วง Into One ซึ่งเป็น สิบเอ็ด ผู้ชนะจากเวที Produce Camp หรือว่า เอ่อ ชูอาง สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนปีที่ผ่านมา โดยเมื่อเดือนก่อนแฟนๆ ก็เพิ่งจะฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีการลงแข่งขันรายการแจ้งเกิดในจีนให้กับหนุ่มคนนี้กันไปค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ความปังของแพทริกเองในปีเสือก็ยังรวมไปถึงการเป็นขวัญใจของแบรนด์สินค้าดังทั้งในจีน รวมไปถึงต่างแดน ซึ่งก็เป็นที่มาให้ทุกความเคลื่อนไหวของเขาได้รับการจับตาและฮอตครองเทรนด์อย่างต่อเนื่องกันเลยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ